同学们大家好สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นบทที่2บทที่2ของป.6 ของเราก็คือเรื่องลักษณะนามเหมือนเดิมแต่เป็นลักษณะนาม2ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาใหม่นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาทบทวนความรู้เดิมในบทที่1ที่เราเรียนไปนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับอ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ บทที่1ที่ป.6 เรียนไปนั่นคือลักษณะนาม1ลักษณะนามภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเลี่ยงสือผู้ตามเราชื่อนะครับเลี่ยงสือ เลี่ยงสือคือลักษณะนาม เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อน คำศัพท์ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเชิงสือผู้ตามเราชื่อนะครับเชิงสือก็คือคำศัพท์ คำแรกคำว่าเก้อ ออกเสียงตามเราชื่อด้วยนะครับเก้อ คนอันชิ้น จื้อ ตัว 张แผ่น เปิ่นเล่ม จื้อด้าม ไขว้ก้อนหยวนสกุลเงินจีน ป่าด้ามอัน เปยแก้วถ้วย ผิงขวด หวานชาม ผานจานถาด เป่าอิ่ม ต่อไปก็คือบทเรียนหรือบทสนทนาของเราเองภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเคอเหวินผู้ตามหลักชื่อนะครับเคอเหวิน ประโยคแรก A บอกว่า那本书是谁的那本书是谁的 B ตอบกลับไปว่า我不知道我不知道这支笔是你的吗这支笔是你的吗ต่อไป เขาตอบกลับไปว่า是的是的那块橡皮也是我的那块橡皮也是我的你在哪里找到呢？你在哪里找到呢？在那张桌子上的，在那张桌子上的。ต่อไปครับ我一个人吃完了三碗饭。我一个人吃完了三碗饭，两盘水果和一杯茶。两盘水果和一杯茶。我很饱，我很饱。你们要喝什么？你们要喝什么？我要一瓶水。我要一瓶水。ต่อไปประโยคสุดท้ายนะครับ我要一杯牛奶。我要一杯牛奶。ต่อไปการบอกจำนวนในภาษาจีนประโยคแรกบอกว่า两个朋友两个朋友三个人三个人一个苹果一个苹果四个月四个月一个问题一个问题一个太阳一个太阳一个馒头一个馒头ทีนี้เราทบทวนความรู้เดิมของเราไปแล้ว ทีนี้ป.6 บทที่2ของเราก็ยังเป็นเรื่องคำลักษณะนามวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์คำลักษณะนามบทที่2ของเรานะครับคำลักษณะนามภาษาจีนอ่านออกเสียงเหมือนเดิมว่าเลี่ยงสือผู้ต่างใช่ไหมครับเลี่ยงสือเรามาดูคำแรกเชิงสือคำศัพท์คำแรกของเรานะครับคือคำว่าอะไรเอ่ยรู้ไหมเอ่ยคำแรกคำว่าเถียวผู้ตามเราซื้อด้วยนะครับเถียวเส้นสายตัวต่อไป项链项链สร้อยคอ 鱼鱼 ปลา 蛇蛇 งู 围巾围巾 ผ้าพันคอ 裤子裤子 กางเกง ลู่ ลู่ ถนน เหอ เหอ แม่น้ำเมื่อกี้นี่คำแรกคือคำว่า อะไรเอ่ย ถูกต้องคำว่า เขียวแปลว่าเส้นสายตัวใช้กับลักษณะของสิ่งที่เป็นเส้นลักษณะเป็นสายยาวๆตัวอย่างที่คุณครูให้มาเมื่อกี้คือคำว่า ผ้าพันคอสร้อยคอปลาแม่น้ำงูถนน แบบนี้มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆเขาจะใช้คำลักษณะนามนั่นก็คือคำว่าเขียวแต่เวลาเราแปลเป็นภาษาไทยเราต้องแปลให้ตรงกับลักษณะ ของคำในภาษาไทยต่างๆนะครับ ต่อไปคำลักษณะนามคำที่สองของเรานั่นคือคำว่าเท่า ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับ เท่า เท่าหมายความว่าชุด มีอะไรบ้างที่เขาใช้ลักษณะเป็นชุดเรามาดูคำแรก คำแรกเป็นประโยคมาเลยอันนี้เป็นประโยคมาเลยเขาบอกว่า一套衣服พูดตามเหล่าชื่อนะครับ一套衣服เสื้อผ้าหนึ่งชุด ต่อไปตัวอย่างที่สอง一套家具พูดตามเหล่าชื่อนะครับ一套家具เฟอร์นิเจอร์หนึ่งชุดต่อไป三套邮票三套邮票สแตมป์3ชุดอันนี้เวลาเขาขายเป็นชุดๆนะครับต่อไปคำลักษณะนามคำที่3ของเรานั่นก็คือคำว่าช่วง ผู้ตามชื่อนะครับช่วง ช่วงก็คือคู่ใช้กับสิ่งของที่เป็นคู่ตัวอย่างอันแรกของเรานั่นก็คือตาหนึ่งคู่เนี่ยตามีสองข้างเนี่ยในภาษาจีนเขาเรียกว่าหนึ่งคู่ ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า一双眼睛พูดตามเราชื่อนะครับ一双眼睛ต่อไปคำต่อไป两双鞋两双鞋รองเท้าสองคู่ ต่อไปครับ一双手一双手คือมือหนึ่งคู่ ต่อไปอันนี้เป็นถุงมือเมื่อกี้เป็นมือนะ อันนี้เป็นถุงมืออ่านออกเสียงว่า三双手套三双手套ก็คือถุงมือสามคู่คำว่าช่วงนี่จะใช้กับลักษณะสิ่งของที่เป็นคู่คู่ ต่อไปครับต่อไปตัวนี้คำนี้อ่านออกเสียงว่าเจียนผู้ตามหลังชื่อครับเจียนเจียนก็คือตัวเรื่องชิ้น ตัวอย่างตัวแรกประโยคแรกก็คือ一件事情ผู้ตามหลังชื่อครับ一件事情ก็คือเรื่องหนึ่งเรื่อง ต่อไป两件衣服ผู้ตามหลังชื่อครับ两件衣服เสื้อผ้าสองตัว ต่อไปครับ一件行李一件行李ก็คือสัมภาระหนึ่งชิ้น ต่อไปคำสุดท้ายเป็นคำศัพท์เพิ่มเติม อยู่ในหนังสือของเราจะเป็นกรอบสีเขียวๆเล็กๆอยู่ข้างล่างนะคำศัพท์เพิ่มเติมบทมีแค่หนึ่งคำนั่นก็คือคำว่าเผยผู้ต่อหลังชื่อครับเผย ไปเป็นเพื่อนนะหมดแล้วคำศัพท์ บทที่สองของเรา ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพา อ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเองนะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับเลี่ยงสือ เลี่ยงสือลักษณะนาม生词生词คำศัพท์ เดี๋ยวอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อเลยนะครับ เถียวเส้นสายตัว项链สร้อยคอ鱼ปลา蛇งู围巾ผ้าพันคอ裤子กางเกงลู่ถนนเหอแม่น้ำเท่าชุด 一套衣服เสื้อผ้าหนึ่งชุด一套家具เฟอร์นิเจอร์หนึ่งชุด三套邮票สแตมป์สามชุด双คู่一双眼睛ตาหนึ่งคู่两双鞋รองเท้าสองคู่一双手มือหนึ่งคู่三双手套ถุงมือสามคู่件ตัวเรื่องชิ้น一件事情เรื่องหนึ่งเรื่อง两件衣服เสื้อผ้าสองตัว一件行李สัมภาระหนึ่งชิ้นเผยไปเป็นเพื่อนทีนี้การบ้านของเรานั่นก็คือให้นักเรียนนะครับไปทำอันนี้คุณครูอันนี้การบ้านอันเก่านะครับให้นักเรียนไปนะครับหนึ่งเลยคือทบทวนคำศัพท์ใหม่ที่เราเรียนไปในวันนี้สองให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่17ข้อที่1แล้วก็ข้อที่2ข้อที่1ให้นักเรียนโยงเส้น ก่อนที่โยงเส้นนักเรียนต้องเขียนตัวอักษรจีนให้มันครบก่อนสามารถเปิดกลับไปดูในหนังสือของเราได้หลังจากนั้นโยงเส้นจับคู่กับพินอินให้สมบูรณ์ข้อที่2วงกลมสิ่งของที่ใช้ลักษณะนามของเถียวก็คือเส้นสายตัวนักเรียนลองไปดูซิในรูปภาพในหนังสือเรียนของเราหน้าที่10เท่าไหร่ครับ17เนี่ยมีคำไหนบ้างที่มีลักษณะรูปร่างเป็นเส้นสายตัวให้นักเรียนใช้ดินสอวงกลมแล้วก็ทำให้เรียบร้อยไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ同学们再见。